This is Pegasus.
พวกเราเป็นนักเรียนเรืออากาศที่กำลังจะเข้าร่วมการแข่งขันอากาศยานไร้คนขับนานาชาติ หรือ SUAS สองพันยี่สิบสาม ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ครับ
ผมเซฟครับที่ปรึกษาในส่วนของ AirDrop ครับ
ผมตั้มครับที่ปรึกษาในส่วนของซอฟต์แวร์ครับ
ผมคอมครับที่ปรึกษาในส่วนของฮาร์ดแวร์ครับ
ผมอาร์ตครับ เป็นหัวหน้าทีมครับ
พวกผมครับเป็นที่ปรึกษาทีม ซึ่งแต่ละคนจะรับผิดชอบใน subsystem ย่อยๆ ของส่วนต่างๆ ให้คำปรึกษาแล้วก็สนับสนุนน้องๆ ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งพวกผมจะมีความรู้รวมถึงกฎการแข่งขันรูปแบบภารกิจ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ของเครื่องบินครับ ซึ่งจะทำให้แต่ละส่วนเนี่ยทำงานร่วมกันได้ เปรียบเสมือนเป็นหัวใจครับที่ทำให้น้องๆเนี่ยทำงานได้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็นำชัยชนะกลับมาสู่ประเทศไทยครับ
ผมมินครับ
ผมบีมครับ
ผมเกตครับ
พวกเราทีมซอฟต์แวร์ของทีม Pegasus ซึ่งมีความสำคัญต่อการปฏิบัติภารกิจทางอากาศของระบบอากาศยานไร้คนขับครับ
ในส่วนของผมนะครับ ตำแหน่ง Ground Control Station นะครับ ก็จะมีหน้าที่ในการเขียนโปรแกรมในการควบคุม สั่งการโดรนให้เคลื่อนที่แบบระบบอัตโนมัติครับ
ส่วนของผมรับหน้าที่เขียนโปรแกรม เอ ไอ ในการตรวจค้นค้นหาและวิเคราะห์ตำแหน่งของวัตถุ เพื่อใช้ในการขนส่งทางอากาศครับ
ส่วนของผมนะครับ เป็นการสแกนภาพ ซึ่งในภาพนั้นจะมีพิกัดของจุดที่เราต้องบินไปครับ แล้วให้เป็นตัวอักษรส่งให้ทางระบบทำการบินตามที่ต้องการ
ซึ่งเปรียบได้ว่าทีมซอฟต์แวร์ของเรา เป็นมันสมองของทีม Pegasus ครับ
ผมไฟครับ
ผมเอิร์ธครับ
ผมนนท์ครับ
ผมโอมครับ
พวกเราเป็นฝ่ายฮาร์ดแวร์ของทีม Pegasus ครับ ซึ่งฝ่ายฮาร์ดแวร์ของเราจะแบ่งเป็น สอง ทีมใหญ่ๆ ได้แก่ หนึ่ง ฝ่ายเครื่องบิน มีหน้าที่ออกแบบจัดสเปค เดินระบบสายไฟ ระบบขับเคลื่อน แล้วก็ดัดแปลงเครื่องบินให้ตอบสนองต่อภารกิจที่ต้องการครับ
สองครับทีมของ AirDrop นะครับ ก็คือการปล่อยของออกจากอากาศยานที่อยู่บนฟ้านะครับ ซึ่งทีมของพวกเราก็ได้ทำการออกแบบ part ของ AirDrop ให้เป็นไปตามโจทย์ที่กรรมการนั้นมอบหมายมาครับ
และ AirDrop ก็ยังเป็นฝ่ายที่ทำคะแนนมากสุดในการแข่งด้วยครับ
และฝ่ายฮาร์ดแวร์เปรียบเสมือนร่างกายที่คอยขับเคลื่อนภารกิจของทีมให้ประสบความสำเร็จครับ
ผมทีนครับ
ผมแก๊งครับ พวกเราสองคนรับหน้าที่เป็นฝ่ายสื่อสารประจำทีม Pegasus ครับ มีหน้าที่ในการรับส่งข้อมูลระหว่างภาคพื้นดินและภาคอากาศครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของภาพถ่ายทางอากาศ ข้อมูลภารกิจ หรือแม้กระทั่งข้อมูลในการควบคุมอากาศยานนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะผ่านพวกเราสองคนทั้งหมด เรียกได้ว่าพวกเราสองคนเนี่ยคือหูตาของชมรม Pegasus นั่นเองครับ
ผมมอสครับ
ผมโอเมก้าครับ
เราเป็นฝ่ายมีเดียของทีมครับ
โดยหน้าที่ของพวกเรานะครับ ก็คือพวกเราจะมีหน้าที่ในการผลิตสื่อนะครับ ที่แสดงถึงภาพรวมของทีมนะครับ ให้คณะกรรมการได้เห็นครับ
ครับ เมื่อสื่อนี้นะครับไปถึงมือคณะกรรมการเขาจะตรวจสอบว่าเรามีคุณสมบัติมากพอในการแข่งหรือไม่ครับ เพราะว่าสื่อของพวกเรานะครับถึงได้ไปแข่งที่อเมริกาครับ
ก็เรียกได้ว่านะครับสื่อของพวกเรานะครับ ก็ถือเป็นหน้าเป็นตาของทีมเลยก็ว่าได้ครับ
Pegasus.
Running full system initiated.
This is Pegasus.
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ